ปฏิบัติการลับรหัส DYAT-6 ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะพร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการความมั่นคงอย่างรุนแรงเมื่อฝูงบินขับไล่ F สิบหก Thunder Squadron ของกองทัพอากาศถูกสั่งให้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเต็มกำลังในพื้นที่เนินเขาที่ถูกฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นฐานบัญชาการและศูนย์สนับสนุนด้านยุทธวิธีภารกิจครั้งนี้มีเป้าหมายหลักเพื่อสนับสนุนกำลังภาคพื้นดินให้สามารถรุกคืบยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์และทำลายขีดความสามารถในการต่อต้านของศัตรูอย่างเด็ดขาด ตั้งแต่ฟ้าสางเสียงเครื่องยนต์ Pratt Whitney เอฟ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ พี ดับเบิลยู สอง สอง เก้า ของ F สิบหก คำรามสะท้อนก้องทั่วหุบเขาฝูงบินได้รับคำสั่งให้ติดตั้งระเบิดนำวิถี จี บี ยู สิบสอง พี วี สอง และจรวด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick เพื่อโจมตีเป้าหมายที่ได้รับการยืนยันพิกัด จากหน่วยลาดตระเวนพิเศษ ซึ่งได้ซุ่มเก็บข้อมูลมาหลายวันสภาพภูมิประเทศเต็มไปด้วยหมอกและเมฆต่ำแต่ด้วยระบบเรดาร์แอนด์ เอ พี จี หกสิบแปด วี เก้า และกล้องเฟลยบนเครื่องทำให้การระบุและล็อกเป้าหมายเป็นไปอย่างแม่นยำในระดับสูง เมื่อถึงจังหวะที่กำหนดนักบินประกาศรหัส Fox ทรี เครื่องบินนำฝูงปล่อยระเบิดนำวิถีลงใส่เป้าหมายหลักอย่างแม่นยำระเบิดตกกระทบกับโครงสร้างคอนกรีตของศูนย์บัญชาการฝ่ายตรงข้ามจนเกิดแรงระเบิดมหาศาลเสียงสะท้อนดังก้องไปทั่วบริเวณขณะเดียวกัน F สิบหก อีกหลายลำได้ยิงจรวด เอ จี เอ็ม หกสิบห้า เข้าถล่มยานเกราะปืนต่อสู้อากาศยานและคลังยุทโธปกรณ์ของศัตรูทำให้ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามล่มสลายแทบจะทันที ผลจากการโจมตีอย่างต่อเนื่องทำให้ฝ่ายภาคพื้นดินสามารถเคลื่อนกำลังรุกคืบเข้าไปในพื้นที่เนินเขาได้รวดเร็วอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน รายงานจากแนวหน้าเผยว่าฝ่ายตรงข้ามสูญเสียพื้นที่กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่ถึง สาม ชั่วโมงหลายหน่วยต้องถอยร่นและทิ้งอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เบื้องหลังหน่วยรบพิเศษได้เข้ากวาดล้างยึดอาวุธกระสุนและเอกสารลับจำนวนมากซึ่งคาดว่าจะมีข้อมูลสำคัญด้านยุทธศาสตร์ ผู้บัญชาการปฏิบัติการ DYAT-6 ให้ข้อมูลว่าภารกิจนี้ถูกวางแผนมานานหลายสัปดาห์โดยผสานข้อมูลจากดาวเทียมสอดแนมข่าวกรองจากหน่วยลับและการสำรวจพื้นที่ภาคสนามเพื่อให้ทุกการโจมตีมีความแม่นยำสูงสุด และลดความสูญเสียของฝ่ายตนให้น้อยที่สุด เขาเน้นว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจากการทำงานประสานกันของหลายเหล่าทัพทั้งหน่วยอากาศหน่วยภาคพื้นดินและหน่วยข่าวกรอง การปฏิบัติการ DYAT-6 ยังถูกมองว่าเป็นการส่งสารเตือนเชิงยุทธศาสตร์ต่อฝ่ายตรงข้ามว่ากองทัพพร้อมตอบโต้การคุกคามทุกรูปแบบด้วยความรวดเร็วรุนแรงและแม่นยำศักยภาพของ F สิบหก ฝูง Thunder Squadron ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสามารถปฏิบัติการในพื้นที่ยุทธการที่ซับซ้อนและทำงานร่วมกับหน่วยอื่นได้อย่างไร้รอยต่อ แม้ภารกิจจะสิ้นสุดภายในครึ่งวันแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเนินเขาที่เคยเป็นฐานสำคัญของฝ่ายตรงข้ามถูกฝ่ายเราเข้าควบคุมและจะถูกใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำหรับการขยายปฏิบัติการในขั้นต่อไปอย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพ